รถซิ่งวิทยาวันนี้เราจะมาเจาะลึกการทำงานของกล่อง ecu และเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ใช้ควบคุมเครื่องยนต์กันครับ แต่ก่อนจะเข้าใจ ecu ได้ เราต้องเริ่มคิดแบบคอมพิวเตอร์กันก่อนครับ ecu หรือ Engine Control Unit คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ครับ แต่ทำไมเราต้องเอาคอมพิวเตอร์มาควบคุมเครื่องยนต์ล่ะ การที่เครื่องยนต์จะทำงานได้ มันต้องดูดอากาศและน้ำมันเข้าไปในเครื่อง แล้วก็ต้องมีการจุดระเบิด ซึ่งทั้งอากาศและน้ำมัน และการจุดระเบิดก็ต้องทำให้ถูกที่ถูกเวลาครับ เครื่องนั้นถึงจะทำงานได้ แต่เท่าที่พูดมามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะ การที่ลูกสูบขยับลงจะดูดอากาศเข้าไปในเครื่อง และในรถรุ่นเก่าจะใช้คาร์บูเรเตอร์ มาทำให้การไหลของอากาศไปดูดน้ำมันเข้าเครื่องครับ การจุดระเบิดก็ทำด้วยด้วยการใช้ขั้วไฟฟ้าที่หมุนด้วยแคมชาร์ฟ พอขั้วต่อกันไฟฟ้าก็จะถูกจ่ายไปยังคอยจุดระเบิด ทำให้เกิดไฟฟ้าแรงสูงเข้าไปที่จานจ่าย และไปที่หัวเทียนของสูบที่จะจุดระเบิด เท่านี้เครื่องยนต์ก็ทำงานได้ดีแล้ว นี่คือการทำงานของเครื่องยนต์สมัยก่อน แต่เรามักจะคาดหวังกับรถมากกว่านั้นครับ คือไหนๆก็ซื้อมาแล้ว มันก็ต้องวิ่งได้ดีตลอด หรือถ้าเราไม่คาดหวังอะไร กฎหมายมลพิษและราคาน้ำมันก็จะคาดหวังให้แล้วครับ ถ้าต้องการให้รถมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสภาพการขับขี่ตั้งแต่สตาร์ทเครื่อง มันจะต้องปรับการจ่ายน้ำมันและปรับองศาจุดระเบิดตามสภาพการขับขี่ได้ด้วย เลยต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ ซึ่งคอมพิวเตอร์สำหรับควบคุมเครื่องยนต์ก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆครับ ทั้งวงจรสำหรับอ่านค่าเซ็นเซอร์ ที่ใช้ดูการทำงานของเครื่องยนต์ วงจรการจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เช่น หัวฉีด และคอยจุดระเบิด ทั้งหมดนี้จะรวมอยู่ในกล่องโลหะ ที่เรามักคุ้นเคยในชื่อกล่อง ecu หรือ Engine Control Unit ครับ บางยี่ห้อเรียก อี ซี เอ็ม หรือ Engine Control Module ให้เข้าใจตรงกันว่าคือสิ่งเดียวกันนะครับ กล่อง ecu ในสมัยก่อนจะคล้ายกับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงานกันเลยครับ มีไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้ประมวลผล แรมเป็นหน่วยความจำชั่วคราว รอมไว้เก็บโปรแกรม และไฟ อาร์ จี บี กระจุกกระจิกเพื่อความเป็นเกมไม่ใช่แล้วครับ คือถ้ามีคนหาทางเอามันไปเล่นเกมดูม ผมว่ามันก็เล่นได้นะครับ แต่การควบคุมเครื่องยนต์มันไม่จำเป็นต้องใช้คอมแรงมาก คือถึงเราจะขับรถไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบ แต่ ecu ก็ยังมีเวลาเหลือๆไปทำอย่างอื่นครับ เช่น เปิดปิดคอมแอร์ หรือวางแผนว่าจะโชว์ไฟอะไรต่อดี กล่อง ecu ในสมัยนี้เลยมักจะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ไม่ได้เร็วมากครับ โดยจะมี ซี พี ยู RAM และ ROM อยู่ด้วยกันในชิปตัวเดียวแบบนี้ไปเลยครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์อื่นๆ แล้วการจะควบคุมเครื่องยนต์มันต้องทำอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปตอนต้นครับ การที่เครื่องยนต์จะทำงานได้ต้องมีอากาศและน้ำมันเข้าเครื่อง และต้องจุดระเบิดให้ถูกเวลา สิ่งที่ ecu ต้องทำก็คือสั่งให้หัวฉีด ฉีดน้ำมันในปริมาณที่เหมาะสม และสั่งคอยให้จุดระเบิดให้ถูกเวลา ซึ่ง ecu ก็จะอ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อคำนวณน้ำมันและองศาจุดระเบิดครับ มาเริ่มกันที่การคำนวณปริมาณน้ำมันก่อนนะครับ การจะฉีดน้ำมันในปริมาณที่เหมาะสมได้ ecu ต้องรู้โหลดและรอบเครื่องของเครื่องยนต์ครับ คือถ้าเครื่องยนต์ออกแรงเยอะก็ต้องใช้น้ำมันเยอะ ถ้าออกแรงน้อยก็ใช้น้ำมันน้อยครับ แล้วอะไรเป็นสิ่งที่บอกว่าเครื่องยนต์ทำงานหนักได้บ้างล่ะ สิ่งที่ใกล้ตัวของเราที่สุดก็คือเท้าของเรานี่แหละครับ วิธีที่ง่ายที่สุดว่าเครื่องทำงานหนักแค่ไหน ก็คือดูว่าเราเหยียบคันเร่งแค่ไหนครับ ซึ่ง ecu ก็จะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตำแหน่งคันเร่ง หรือ Throttle Position Sensor และปรับปริมาณการฉีดน้ำมันตามตำแหน่งคันเร่งและรอบเครื่อง การควบคุมแบบนี้นิยมใช้ในรถที่มีหลายลิ้นคันเร่งครับ แต่รถส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะไม่ได้คำนวณการจ่ายน้ำมันด้วยวิธีนี้แล้วนะ เพราะตำแหน่งคันเร่งอย่างเดียวมันคำนวณการจ่ายน้ำมันได้ไม่ perfect พอครับ ถ้าอากาศเย็นขึ้นแล้วหนาแน่นขึ้น หรือไส้กรองอากาศตันแล้ว อากาศจะเข้าเครื่องยากขึ้น หรือรถมีเทอร์โบมาช่วยอัดอากาศ ปริมาณอากาศที่เข้าเครื่อง มันก็ไม่ได้แปรผันตามตำแหน่งคันเร่งแล้วครับ ถ้าจะควบคุมปริมาณน้ำมันต่ออากาศให้เผาไหม้ได้สมบูรณ์ที่สุด เราต้องคำนวณการฉีดน้ำมันจากมวลอากาศที่เข้าเครื่อง ซึ่ง ecu ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีวัดปริมาณอากาศ แล้วคำนวณปริมาณน้ำมันให้เหมาะสมกัน มาดูวิธีการวัดอากาศกันดีกว่าครับ เซ็นเซอร์ที่นิยมใช้ในการวัดอากาศเข้าเครื่องจะมีอยู่ สาม ตัว คือ
Vane Air Flow Meter Mass Air Flow Sensor
และ Map Sensor ครับ
Vane Air Flow Meter จะเป็นแผ่นที่ขวางอากาศอยู่
พออากาศถูกดูดเข้าเครื่องก็ต้องดันแผ่นนี้ให้เปิดครับ กล่อง ecu ก็จะอ่านองศาการบิดตัวของแผ่นข้างในเซ็นเซอร์ แล้วเอาไปคำนวณว่ามีอากาศเข้าเครื่องแค่ไหน
แต่ปัญหาคือไอ้ Vane Air Flow Meter นี่มัน
ขวางอากาศครับ กลายเป็นว่าเครื่องดูดอากาศได้ยากขึ้น แถมมันยังมีขนาดใหญ่และติดตั้งเอียงไม่ได้ และค่าที่อ่านได้เป็นความเร็วลมไม่ใช่มวลอากาศครับ รวมถึงการซ่อมแซมก็ทำได้ยาก มันเลยไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วในปัจจุบัน ต่อมาที่ Mass Airflow Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่วัดปริมาณมวลอากาศครับ เอาจริงๆแล้วมันคือสายไฟหรือแผ่นฟิล์มที่ความต้านทานทางไฟฟ้ามันเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ พอ ecu จ่ายไฟให้มัน ตัวเซ็นเซอร์ก็จะร้อนขึ้นครับ และพอมีอากาศไหลผ่านมันก็จะเย็นลง ยิ่งอากาศไหลผ่านเยอะ มันก็ยิ่งเย็น ซึ่ง ecu ก็จะคำนวณปริมาณอากาศได้จากการวัดความต้านทานทางไฟฟ้าที่เปลี่ยนตามอุณหภูมิของมันครับ ข้อเสียของเซ็นเซอร์ตัวนี้คือ ถ้ามันสกปรก อุณหภูมิมันจะเปลี่ยนช้าลง ทำให้กล่อง ecu อ่านค่าได้ไม่ถูกต้องเช่นกัน แก้ปัญหาได้ด้วยการแกะมาล้างครับ และข้อเสียอีกอย่างก็คือ ถ้าท่ออากาศรั่วหลังจากเซ็นเซอร์ กล่อง ecu ก็จะไม่รู้ว่าอากาศเกินเข้ามาในเครื่อง ทำให้เครื่องทำงานไม่ปกติครับ ท่อ ไอ ดี รั่วนิดเดียว ก็ทำให้เครื่องรวนได้เลยครับ Map Sensor เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแผนที่ครับ และก็ไม่ได้เกี่ยวกับการ remap ด้วย เป็นเซ็นเซอร์ที่อ่านค่าแรงดันอากาศในท่อ ไอ ดี หลังลิ้นคันเร่ง ชื่อเต็มๆคือ
Manifold Absolute Pressure Sensor
เจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ได้ใช้วัดปริมาณอากาศเข้าเครื่องโดยตรง แต่การวัดแรงดันอากาศในท่อ ไอ ดี มันใช้ดูว่าเครื่องทำงานหนักแค่ไหนได้ดีเลยครับ คือเวลาที่เครื่องทำงานไม่หนัก เช่นเราเข้าเกียร์ว่างแล้วติดเครื่องไว้เฉยๆ ลิ้นคันเร่งจะปิดอยู่ และเครื่องจะดูดอากาศในท่อ ไอ ดี จนเกือบหมด ทำให้แรงดันอากาศในท่อ ไอ ดี น้อยจนเกือบเป็นสุญญากาศ หรือที่เรียกว่าแวคคัมครับ แต่ถ้าเราเร่งเครื่องลิ้นคันเร่งก็จะเปิดให้อากาศเข้าไปในท่อ ไอ ดี และเวลาเราเร่งให้เครื่องต้องออกแรงเยอะ อากาศที่เข้ามาในท่อ ไอ ดี จะมีมากกว่าที่เครื่องจะดูดได้หมดครับ ทำให้แรงดันอากาศในท่อ ไอ ดี เพิ่มขึ้นตามโหลดของเครื่อง กล่อง ecu ก็เลยเอาค่าแรงดันอากาศจาก Map Sensor ไปคำนวณการจ่ายน้ำมันได้ครับ และถ้าเป็นเครื่องที่มีเทอร์โบ ตอนเหยียบคันเร่งสุดแรงดันในท่อ ไอ ดี ก็จะเท่ากับ boost ของเทอร์โบ Map Sensor เลยใช้อ่านค่าแรงดัน boost ของเทอร์โบไปด้วยครับ รถในปัจจุบันส่วนใหญ่จะใช้ Mass Airflow Sensor ร่วมกับ Map Sensor เพื่อให้แน่ใจว่าอ่านปริมาณอากาศได้ถูกต้อง และใช้ ที พี เอส หรือเซ็นเซอร์ตำแหน่งคันเร่งในการจ่ายน้ำมันเพิ่มเวลาเรากดคันเร่งเร็วๆ และเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำกับอากาศมาช่วยชดเชยน้ำมันอีกหน่อยครับ ส่วนรถซิ่งที่ใช้กล่อง ecu ที่ปรับจูนได้ มักจะใช้ Map Sensor เป็นหลักครับ เพราะมันอ่านค่าได้ง่าย ปรับจูนได้ง่าย ทำงานร่วมกับเทอร์โบก็ง่ายครับ และถ้าท่ออากาศรั่วจะมีผลน้อยกว่าด้วย นอกจากจะต้องวัดปริมาณอากาศและคำนวณว่าต้องฉีดน้ำมันแค่ไหนตามตีน เอ้ย ตามโหลด กล่อง ecu ก็ต้องฉีดน้ำมันและจุดระเบิดให้ถูกเวลาด้วยครับ คือฉีดน้ำมันก่อนเครื่องจะดูดอากาศ และจุดระเบิด ให้เกิดแรงดันเต็มที่ตอนลูกสูบเริ่มขยับลง การฉีดน้ำมันและจุดระเบิดให้ถูกเวลาได้ เราจะต้องรู้ตำแหน่งเครื่องยนต์ครับ ซึ่ง ecu ก็จะรู้ได้จาก Trigger Wheel และเซ็นเซอร์ Camshaft หรือ Cam Position Sensor กับเซ็นเซอร์ Crankshaft ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ชนิดเดียวกันแต่ติดอยู่กันคนละที่ครับ Trigger Wheel จะเป็นเฟืองหรือจานที่หมุนตามเครื่องครับ มันจะติดอยู่กับ Camshaft หรือ Crankshaft หรือไม่ก็ทั้งสองอันเลย ในรถแต่ละรุ่นมันจะติดกับเครื่องคนละที่กัน ส่วนใหญ่มันจะซ่อนอยู่ข้างในเครื่องครับ แต่ในรถรุ่นเก่าหน่อยก็จะอยู่ในจานจ่าย หน้าตามันจะเหมือนเฟืองที่มีซี่ๆแบบนี้ครับ และจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างๆ ทุกครั้งที่เฟืองหมุนผ่านเซ็นเซอร์ มันจะส่งสัญญาณไปยัง ecu ซึ่งถ้ามีเฟือง สิบสอง ซี่ ทุกครั้งที่ ecu ได้รับสัญญาณ มันจะรู้ว่าเครื่องหมุนไปแล้ว สามสิบ องศา และ ecu จะใช้การจับเวลาระหว่างเฟืองแต่ละซี่ ในการคาดเดาอย่างมีหลักการ ว่าตอนนี้เครื่องหมุนไปถึงไหนแล้ว ส่วนที่เฟือง trigger wheel ในรถบางรุ่น มันมีฟันไม่ครบนี่ ไม่ใช่หนูกัดนะครับ แต่มันเอาไว้บอก ecu ว่าเครื่องหมุนครบรอบแล้ว ให้เริ่มนับองศาใหม่ หรือในรถบางรุ่นจะใช้เซ็นเซอร์อีกตัวสำหรับบอก ecu ให้เริ่มนับองศาใหม่ครับ หลังจากที่ ecu รู้โหลดของเครื่อง และรู้องศาการหมุนของเครื่อง ecu ก็จะรู้ว่าต้องฉีดน้ำมันตอนไหนที่หัวฉีดอันไหน มันถึงจะไปเข้าสู่ที่อยู่ในจังหวะดูดอากาศ แล้ว ecu ก็จะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังหัวฉีด เพื่อสั่งให้ฉีดน้ำมันเข้าเครื่อง และพอถึงเวลาต้องจุดระเบิด ecu ก็เช่นกันครับ จะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังคอยของสูบที่ต้องการจุดระเบิด เพื่อจุดระเบิดครับ การจะเลือกองศาจุดระเบิดให้ดีที่สุด ก็ต้องปรับตามโหลดเหมือนกัน คือถ้าเครื่องทำงานหนัก อากาศและน้ำมันเข้าเครื่องเยอะ น้ำมันผสมอากาศจะติดไฟเร็ว ก็ต้องใช้องศาจุดระเบิดน้อย คือจุดระเบิดก่อนที่ลูกสูบจะเริ่มขยับลงนิดเดียวครับ ส่วนถ้าเครื่องทำงานไม่หนัก อากาศและน้ำมันปริมาณน้อยจะติดไฟช้ากว่าครับ เลยต้องใช้องศาจุดระเบิดเยอะขึ้น เพื่อให้น้ำมันและอากาศติดไฟเต็มที่ตอนลูกสูบเริ่มขยับลง เท่านี้ก็หมดหน้าที่ของ ecu แล้วครับ เฮ้ย แค่นี้ก็ทำงานเยอะมากๆแล้ว ไปพักกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเว้ย หลังจากจุดระเบิดไปแล้ว ก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำด้วยครับ เพราะสิ่งที่ ecu ทำมาทั้งหมด มันเป็นการคาดเดาแบบมีหลักการทั้งนั้นเลย การวัดปริมาณอากาศเข้าเครื่องแล้วมาคำนวณปริมาณน้ำมัน มันก็ไม่มีอะไรบอกได้เลยว่าจะคำนวณถูก แถมหัวฉีดที่เก่าแล้ว อาจจะไม่ได้ฉีดน้ำมันตามปริมาณที่มันควรจะฉีด ecu ต้องมีวิธีตรวจสอบสิ่งที่มันทำด้วยครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้าน <coughs> ออกซิเจนเซนเซอร์ครับ ออกซิเจนเซนเซอร์จะเป็นเซนเซอร์ที่อยู่ในท่อไอเสียครับ หน้าที่ของมันคือวัดปริมาณออกซิเจนในไอเสีย ถ้าเครื่องเผาไหม้สมบูรณ์ มันจะไม่เหลือออกซิเจนในไอเสียเลยครับ ซึ่งออกซิเจนเซนเซอร์จะวัดได้ว่าเผาไหม้สมบูรณ์ น้ำมันหนาไป หรือน้ำมันบางไป แล้วส่งสัญญาณไปบอก ecu ecu เองก็จะปรับน้ำมันให้เหมาะสม เช่นถ้าน้ำมันน้อยไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ecu จะเพิ่มปริมาณการจ่ายน้ำมันขึ้นอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้รถที่เราใช้เผาไหม้สมบูรณ์ และเดินเรียบตลอด ถึงแม้จะอายุเยอะแล้ว ยกเว้นหัวฉีดมันจะตันจนชดเชยไม่ไหวแล้วจริงๆครับ การทำงานของ ecu คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆยังมีเซ็นเซอร์อีกหลายตัวที่ไม่ได้พูดถึง เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานของเครื่องโดยตรงครับ ถ้าใครอยากฟังแบบเจาะลึกระดับทรานซิสเตอร์และวงจรไฟฟ้าก็แนะนำช่องนี้เลยครับ Fluke Electronics เราจะแปะลิงก์ไว้ให้เป็นภาษาไทยด้วยนะ เอาล่ะ จบของจริงแล้วครับ แต่ก็ยังไม่จบอยู่ดีอะไรอีก มีข้อมูลผิดนิดหน่อยครับ ที่เราบอกตอนต้นว่า ecu วัดโหลดของเครื่อง และคำนวณปริมาณน้ำมัน จริงๆ มันไม่ได้คำนวณปริมาณน้ำมันครับ แต่มันดูแผนที่ ซึ่งแผนที่ในที่นี้ก็คือตาราง map ซึ่ง tuner จะเป็นคนเขียน แล้วการจูนมันต้องทำอะไรบ้างล่ะ เราขอทิ้งไว้เล่าในอนาคตแล้วกันครับ ใครอยากรู้ว่า tuner เขาทำอะไรกัน กด Subscribe ไปหนึ่งที หนึ่งทีพอนะ